สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับวิดีโอนี้มาประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ บนกลุ่มปิด Facebook นะครับ ชื่อคอร์สทักษาพยากรณ์ที่จะเริ่มสอนในวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหา 2564 นี้ จะเรียน 12 ครั้งนะครับ เรียนทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงโดยประมาณนะครับ จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 สิงหาคม 2564 คือวันเสาร์หน้านะครับ ราคาเต็มของคอร์สจะอยู่ที่ 2,999 บาทพิเศษนะครับสำหรับ 30 ท่านแรกจะได้รับส่วนลดเหลือแค่ 699 บาทเท่านั้น คอร์สนี้รับนักเรียนไม่เกิน 50 ท่านนะครับ ก็ สนใจก็มาเรียนกันเยอะๆนะครับ เนื้อหาใน คอร์สนี้ก็จะเน้นในเรื่องของทักษานะครับ พยากรณ์เป็นหลักโดยการใช้ทักษามาผสมกับการพยากรณ์ดวงชะตานั่นเองนะครับ ก็ คอร์สเรียนสดผ่านกลุ่มปิด Facebook ข้อดีก็คือถ้าหากหลายท่านไม่สะดวกในการเข้าเรียนตามตารางเรียนที่ระบุในคอร์สนะครับ ก็สามารถที่จะมารับชมวิดีโอย้อนหลังได้ เพราะว่าการไลฟ์สดนะครับ สอนสดเข้าไปในกลุ่มวิดีโอจะบันทึกลงในกลุ่มโดยอัตโนมัติ หรือท่านใดที่เข้าเรียนแล้วก็สามารถที่จะรับชมรีรันได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ได้จำกัดเวลาแล้วก็เรียนได้ตลอดชีพด้วยนะครับ นี่คือข้อดี มาดูเนื้อหานะครับในคอร์สนี้กันบ้างนะครับ เนื้อหาในคอร์สนี้จะมีอยู่ 26 บทนะครับ บทที่ 1 จะเล่าถึงเรื่องภูมิทักษานะครับ บทที่ 2 ก็จะเป็นทักษะกำเนิดของคนทั้ง 7 วันนั่นเองนะครับ บทที่ 3 จะเป็นการใช้ทักษากับการพยากรณ์ดวงชะตาเดิม บทที่4นะครับถึงบทที่ 9 จะเป็นการผสมภูมินะครับ ภูมิบริวารนะครับ ไปจนถึงภูมิ กาลกินีนะครับ ถ้าหากภูมิทั้งหมดนี้นะครับ มันไปผสมกับภูมิไหนนะครับ จะออกคำพยากรณ์ยังไงนะครับ ส่วนบทที่ 12 ถึงบทที่ 19 นะครับ ก็จะเป็นการใช้ภูมิทักษาทั้ง 8 ไปผสมกับภพนะครับ ทั้ง 12 ออกคำพยากรณ์ยังไงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจะเน้นในส่วนของเรื่องตัวอย่างนะครับ ส่วนบทที่ 20นะก็จะว่าด้วยเรื่องของทักษาจรปีและนะครับ วิธีการนับทักษาจรปีและบทที่ 21 ก็จะเป็นการใช้ทักษาจรกับดวงชะตาจรนั่นเองนะครับ บทที่ 22 23 24 ก็จะเป็นเรื่องทักษากับเรื่องมงคลของชีวิต เช่น สีมงคล ทิศมงคล วันมงคล เรามีหลักวิธีการยังไงนะครับ ในการที่จะนำหลักของทักษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับการเสริมสิริมงคลให้กับดวงชะตานะครับ และก็บทที่ 25 จะว่าด้วยเรื่องการทำบุญเสริมดวงตามหลักการของทักษานั่นเองนะครับ และก็บทส่งท้ายจะเป็นการทำบุญแก้เคล็ดตามหลักการของทักษาบทที่ 25 เสริมดวง บทที่ 26 จะเป็นการแก้เคล็ดก็คือสะเดาะเคราะห์นั่นเองครับ ตามแนวทางของดวงดาวตามแนวทางของทักษา ก็นะครับตารางเรียน 12 ครั้งนะครับ วันแรกที่จะเริ่มเรียนคือวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหา 2564 นะครับ ก็ขึ้นตามตารางนี้ก็จะเรียนไปสลับเสาร์อาทิตย์ไปสิ้นสุดถึงวันที่ 18 กันยา 2564 วันเสาร์นะครับ เป็นการเรียนการสอนครั้งที่ 12 จะเริ่มเรียนอาทิตย์นะครับที่ 8 สิงหาหลังจากนั้นก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์สลับกันไปครบ 12 ครั้งนะครับ เรียนครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับ 14.30 ถึง 15.00 น.นะครับ ก็เรียนทั้งหมด 12 ครั้งรวมประมาณ 6 ชั่วโมงเห็นจะได้นะครับ ก็นะครับสนใจติดต่อครูโอได้ที่ Facebook ครูโอมงคลราชาโชคนะครับLine ID ก็จะเป็น @ครูโอ เบอร์โทร 0952235422 หรือท่านใดมี LINE เดิมของครูโออยู่แล้วก็แอดเข้ามาถามใน LINE นั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มาเรียนโหราศาสตร์เยอะๆคอร์สนี้ก็เป็นอีกคอร์สหนึ่งที่จะเน้นเจาะลึกในเรื่องของทักษะ ทักษะอาจจะไม่ใช่ของโหราศาสตร์ไทยโดยตรงนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นของโหราศาสตร์ไทยโดยตรง แต่ก็สามารถที่จะเอามาดัดแปลงเพื่อให้มันเกิดความกลมกลืนกับ การพยากรณ์โหราศาสตร์นะครับ เคยสอนลูกศิษย์เสมอว่า ถ้าหากดวงชะตาราศีจักรเป็นก๋วยเตี๋ยว ทักษะก็เป็นเหมือนเครื่องปรุงรส ถ้าหากเรากินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่เครื่องปรุงรสบางทีนะครับ อาหารที่เราทานอยู่นั้นก๋วยเตี๋ยวถ้วยนั้นนี่ก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาเรียนโหราศาสตร์กันเยอะๆ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีนะครับ